สวัสดีครับ นี่คือเกม Resident Evil สี่ Remake
You were a fine knight, Don Quixote.
อยู่ใน chapter ที่ สิบสอง ไม่นะเพื่อน
You won't get away with this, Krauser.
เราพร้อมกันแล้ว หรือยัง เตรียมตัวให้พร้อม ใส่กระทรงกระสุน กระสุนก็น้อยเสียเหลือเกิน <laughs> กระสุนน้อยจนน่าเป็นห่วง โอเค น่าจะไม่มีอะไรเหลือแล้ว งั้นเราก็ ไปกันเลย อืม แอดลี่อยู่ที่หอนาฬิกา อุ้ย นี่ไง แต่ อุ้ย พ่อค้า สวัสดีครับพ่อค้า อุ้ย เราสามารถย้อนกลับไปฟาร์มได้ถูกไหม แต่เพื่อความสบายใจ งั้นขอตัว ขออนุญาตกลับไปฟาร์มนะครับ เดี๋ยวตัดภาพ เจอกันตอนฟาร์มเสร็จแล้ว ผมกลับมาแล้ว เมื่อฟาร์มของเสร็จก็ไปกันต่อ แต่ขอ save ไปก่อน Come back anytime ลุย นั่นสินะหอนาฬิกา เปิดประตูบานใหญ่นี้ต้องมีอะไรแน่นอน ตาเอ๋ ว้าว ยังไม่มี มีอะไรไหม แต่อย่ามีเลยจะดีกว่า เอ้า ไง
You are nothing if not unyielding, Mister Kennedy. However, I'm afraid it ends here. Expel this intruder!
มาสิฟ้า
Shit.
บ้าเอ้ย แต่กระสุนเราน่ะสิ ไปทางนี้ตัน นี่เตะเขาให้ เตะเขาให้ ระเบิดเกาะ ระเบิดโล่ไง ระเบิดโล่ อุ๊ย อะไรเพื่อน เตะเขาให้ อะไรเพื่อน ใจเย็น อุ๊ย บ้าน่ะ นี่ไง เดี๋ยวเขาใกล้ฉัน ถีบยันกำแพง ยันกำแพง ว่าแต่ อุ๊ย ต้องไปทางไหนวะ ได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกด้วย มันอยู่ไหนวะ ข้างบน ขึ้นไปยังไง ยิงมาจากไหน ยิงมาจากนี่นี่เอง ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย ถีบเขาให้ ก้มหน้าก้มตาใหญ่เลย ลุกกลับขึ้นมา ยิงแล้วก็จับ นี่ไง มีใครไหม มีใครอีกไหม เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ระเบิดนี่หว่า เอ้า ยิงแล้วได้อะไรวะ เอายิงแล้วได้อะไรวะ เฮ้ยยิงแล้วทำอะไรได้อะ เอ้ายิงแล้วทำอะไรได้ไม่เห็นทำอะไรได้เลย ช่างมันไปต่อ แกอยู่ไหน ปรากฏตัวออกมา ตรงนี้มันทางแวะเฮ้ย การที่แวะเข้ามาได้แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่าง นี่ไง ไม่ล้มอ่ะ เออ หัวแตกไปซะ เฮ้ยไม่ใช่หัวแตกคอหักเฮ้ยนั่นมัน ใครวะ บ้าฉันไม่ต้อนรับแก นี่ไงฉันไม่ต้อนรับแก นี่ไงถีบเขา ให้
Out of the way.
อยากดวลเหรอ เดี๋ยวนะ ได้ดิอยากดวลเหรอ อยากดวลเหรอ ตัวนึงอยู่ไหน อยากดวลเหรออยากดวลเหรอ อยากดวลเหรอเฮ้ยยังเดินได้อยู่ โอเคล้วงล้วงไปแล้ว ล้วงไปแล้ว อะไรวะเดินไปไหนวะเดินไปไหนเราอ่ะ เฮ้ย เอ้า อะไรเฮ้ยยิงไม่โดนเออ กระสุนก็ยิงมีน้อยๆอยู่ ไปต่อ เฮ้ยเสียงอะไรแกว่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถีบ เฮ้ยกระสุน อุ้ย แล้วก็ นี่ไงนี่ไงเอ้ยอะไร นี่สองตัวเลยนี่สองตัวเลยสองตัวเลย เสียงมันเหมือนอะไรแกว่งแกว่งคุ้งเคียงคุ้งเคียงคุ้งเคียงอยู่ อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยขอตัวก่อนผมว่าผมน่าจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นเราได้ยินเสียงติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนในตุ๊กตาไขลาน นั่นไงได้ยินเสียงเงี้ยตุ๊กตาไขลาน นี่ไง ขาดอีกหก ครบหรือเปล่าไม่น่าครบ เราน่าจะลืมหรือขาดอะไรไป มันท่องคาถาอยู่ไหนวะทำไมเรามองไม่เห็นวะ หรือตาเราเซ่อวะ ตาเราไม่น่าเซ่อขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีกระสุนจริงๆเลยเหรอวะ เออไม่มีกระสุนเลยจริงๆด้วย เยี่ยมเลย ลุย เข้ามาเลย เปิดเกาะ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ลูกตุ้มตุ้ม ลูกตุ้มตุ้ม มันมาถึงไหนแล้ววะ เฮ้ย ได้ยินเสียงมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว ลูกตุ้มตุ้มมาแล้ว
You really know how to make someone feel welcome.
มาดิ ลูกตุ้มตุ้ม ลูกตุ้มตุ้ม มันอยู่ไหนวะ มันทิ้งมาอีกวะ เฮ้ย มันทิ้งมาอีกแล้ว มันทิ้งมาอีกแล้ว ยังไงอะ ยังไงอะ อยู่ไหนวะ มานี่ ตามมา ตามเข้ามาเลย โดนทับให้หมดพวกเองอะ ตายไปซะ นี่ไง <laughs> โดนทับให้หมดพวกเองอ่ะ เฮ้ย ต้องเข้าไปฝั่งนั้น ไอ้นั่นเป็นตัวสับสวิตช์ เป็นคนคอยสับสวิตช์ ล่วงไป ว่ากระสุนปืนพกเหลืออีกสองนัด หนึ่ง สอง หมด ต้องลูกซองแล้วแหละ โอ้โห เราไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนขึ้นมา นี่ไง อันนี้ไปกิน เรียบร้อย เละ มีคนเละแน่นอน โอ้โห เละกันหมด ว้าฮ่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 า รู้สึกยังไงแล้ว เอาไปอีกดิ เอาไปอีกดิ ยังขึ้นมาอีกเหรอ มันขึ้นมาเรื่อยๆปะเนี่ย ช่างมันเราจะยืนดูมันโดนทับให้หมดเลย เฮ้ย มันหลบเหรอ บ้าน่ะ แกจะหลบฉันไม่ได้น่ะ เสร็จ บอกเลยเสร็จ หลบไม่ทันแล้วเอง แบะ แบะ <laughs> เอ้ย ไปเก็บของก่อน มันขึ้นมาอีกวะ อุ้ย โล่ยังอยู่ ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ ไปเลย
A lift. How thoughtful.
เฮ้ย มันกลับมาแล้ว
Don't give up.
ตายซะ ตายยังวะ อุ้ย อยู่ไหน นี่ไง บังอาจมาก มันกำลังขึ้นไปข้างบน ตรงนั้นรอเลย นี่ไง เละ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก อ้าวก็ยังเหลืออีกเหรอเนี่ย ยังเหลืออีกเหรอเนี่ย ยังเหลืออีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ นี่ไง ยังเหลืออีกเหรอ เอ้ย ไม่ให้มา ไม่ให้มาหรอก กี่ตัวนี้ กี่ตัวนี้ เยอะแค่ไหนนี่ อะไรล่ะเราอะ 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 ยังมีอีกวะ อยู่ไหนวะ นั่นไง มันจะมาตรงนั้นแน่นอน เฮ้ย ต้องเอาแกก่อน ไม่งั้นทุกอย่างจะเป็นเรื่องยาก เออ เฮ้ย ลงมาแล้ว ไม่ให้ขึ้น อยู่ไหนวะ ไม่ให้ขึ้น ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่ให้ขึ้น เฮ้ย ไหนวะ ไอ้เหี้ยสาอะไร เจ๊ เฮ้ย เอาว่ะ ของใหญ่กำลังจะลงมาแล้ว ระเบิดเกาะทิ้ง แล้วก็ยิงหัว แล้วก็เตะลงไป ไปไหน เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย อะไรเป็นไปได้ไง มันกำลังขึ้นไปไหนวะ เฮ้ย จำลงมาแล้ว เฮ้ย หัก หักเหรอ นี่ไง หักเหรอ ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย สวย อยากไปจากตรงนี้แล้ว โอเค ไปได้แล้ว อยู่ไหนวะ มีกี่ตัว มีอีกวะ หมดแล้วปะ หมดเถอะ หมดยัง โอเค หมดแล้ว โอ้โห ได้แค่นี้เหรอฟ้า ก็เข้ามาดิครับ ก็เข้ามาดิครับ ไปต่อ เฮ้ย บ้าน่ะ อยู่ตรงนี้เลยเหรอ ไป เรามีของให้เก็บอยู่จำนวนหนึ่ง เฮ้ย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  ต้องเดินเหรอ เสียงอะไรวะ วิ่งไม่ได้ ต้องเดินอย่างเดียว มันบังคับให้เราเดิน เฮ้ย มีคนมา เอ้า มาจากไหนวะ เพื่อนตายหมดแล้ว เอ้า ไปไหนล่ะ วิ่งมาขนาดนี้เราจะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ถีบเลย ถีบเลย ยังไม่ตายด้วย เอามีดจิ้มดิ เรียบร้อย ไม่มีอะไรเกินความสามารถ อันนี้อะไรอะ ลงไปได้เหรอ ลงไม่ได้ ว่าแต่เราจะขึ้นไปข้างบนนั้นยังไงวะ อ๋อ ขึ้นไปทางนี้เพื่อไปเอา ไปเลย แล้วก็มีอะไรให้ สเปรย์กับกล่อง สองกล่องกระสุนปืนพก เยี่ยม เหมือนไม่มีอะไรแต่สำคัญมาก ส่วนพ่อค้าครับ
Welcome. Oh,
ขอบคุณครับพ่อค้า
but the finest way.
ผมต้องไปแล้ว ผมต้องไปช่วยแอชลีย์ก่อน แล้วเจอกัน แต่เราน่าจะลืมทำ quest อะไรแหละ ช่างมัน ไปเลย
And so, I have delivered the girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
เจ้าคลาว เซอร์ เข้ามาแล้ว เฮ้ย ปุ่มไปแล้วว่ะ
Ashley!
แอชลีย์ ต้องหนึ่งหนึ่งกับเองแล้ว
Such a fool, Mister Kennedy, to have been bestowed with Lord Saddler's
ว่ะ จังหวะเนี้ย
You talk too much.
พูดมากว่ะ นี่ นี่
You vulgar,
<laughs> เออ
utterly uncivilized, ah,
นี่ไง
mongrel!
เออ เป็นไงเรา ไม่จบแน่นอน ต้องตัวใหญ่แล้วแหละจังหวะเนี้ย แล้วข้างล่างมีปรสิตเลื้อยเต็มเลย
Show you power I've been granted by my master, the power of God.
พลังแห่งพระเจ้า
The stage is set for the final.
เฮ้ย น่าเกลียดจังอ่ะ น่าเกลียดจังอ่ะ นี่เหรอพลังแห่งพระเจ้า น่าเกลียดขนาดนี้เลยเหรือ
You are nothing but
ทำอะไรได้บ้าง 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 ไปไหน
Get too carried away. Your biggest scene is over.
เฮ้ย นั่นมันของนี่
Leave me out of your crappy script.
รอก่อน รอก่อนรอก่อน รอก่อน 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 รอ
Well, why don't you show me what a first-class script is like?
ปืน กลเหลือสิบเจ็ดนัด อยู่ไหน วะ โอเค หมด อยู่ไหนวะ ไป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  ต้องอยู่ที่สูงๆแน่นอน อุ้ย
Die as you desire. Either way suits you.
มันทำอะไรเราวะ อยู่ไหนวะ ขึ้นมา อุ้ย
Is something amiss? The show Has only just begun.
อะไรของเอ็งวะ โผล่หัวออกมา อุ้ย เกาะหมดเกาะเราหมดแล้ว บ้าน่ะ
I just realized
รามอนนี่ไงรามอน ล้มเหรอจ๊ะล้มเหรอจ๊ะ เอามีดไปกินล้มเหรอจ๊ะ อย่าเพิ่งหุบปากนะเฮ้ยหุบปากไปแล้ว ไหนวะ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 โผล่หัวมาโผล่หัวมา อุ้ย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  กินยาก่อน
Which my lord.
ยารักษาโรคอุ้ยโดนเผา
Others think of you.
อุ้ยโดนเผา บ้าน่ะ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 หนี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 ไอ้นี่มันจะระเบิดไอ้นี่มันจะระเบิด มันทิ้งขี้ไว้ พูดมากว่ะพูดมากว่ะ พูดมากว่ะเอ็งอ่ะ โผล่หัวมาดิโผล่หัวมา อุ้ย เฮ้ยสู้ไง ชักจะเป็นเรื่องที่ยากแล้ว เอาไงต่อวะเรา <laughs> เราเหลือสเปรย์ถังเดียว ไม่โดน เราจะขึ้นไปฝั่งนั้นยังไงวะอุ้ย เฮ้ยมันลอยไปลอยมาแล้วรำคาญจังเลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยสเปรย์ถังสุดท้าย บ้าน่ะ เฮ้ย หลบ อยากได้ยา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 จังเลยอยู่ไหนวะ โผล่หัวมาสิโผล่หัวมาสิ จุกจุกไปเรื่อยๆ อุ้ย โดนขี้มัน จุกไปเรื่อยๆจุกไปเรื่อยๆ เฮ้ยยังจะโดนอีกเหรอ อยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้ายิงเจอของหนักๆอีกสักนัดไปน่าจะน่าจะเด็ดอยู่อะน่าจะเด็ดอยู่อะ น่าจะเด็ดอยู่อะอุ้ย บ้าเราไม่มียาแล้วปะเนี่ย นี่คือยาอันเดียวที่เรามีอยู่ บ้าเอ้ย นี่เรากำลังจะ ตายงั้นหรือลามน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน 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 โผล่หัวออกมา เอ้ย ตายเลยปะเนี่ย ตายเลยครับผม โถ่เอ้ย ไม่รู้วิธีสู้กับมันน่ะ เดี๋ยวต้องหลบจุกๆไปเรื่อยๆ ฉันต้องทำได้ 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 ลุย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  ฉันต้องทำได้
And so,
สคริปต์ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ ยิงพลาดเหรอวะ
Leave me out of your crappy script.
Well then, why don't you show me what a first-class script is like? Through your own actions.
หันหน้ามาสิ หันหน้ามาหน่อยสิ เฮ้ย เลี้ยวหลบ เลี้ยวหลบเหรอ เลี้ยวหลบเหรอ เลี้ยวหลบ อุ้ย ไม่โดน มันจะง่ำเรา อุ้ย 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 มันจะง่ำเรา มันจะง่ำเรา เฮ้ย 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 หลบ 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 อุ้ย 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 อย่างนี้มันไม่ work แล้วหรือเปล่า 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 วิ่งไปหามันเลย วิ่งไปหามันตรงๆเลยแหละไม่ work กำลังทำอย่างนี้แล้วมันจะไม่ work อยู่ไหนวะ ลงไปไหนวะ ซัดเขาให้ ซัดเขาให้ เฮ้ย มันคลั่งแล้วมันบ้าไปแล้ว
Watch your language, my lord. What would others think of you?
คลั่งเหรอ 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 มันคลั่งแล้ว มันกำลังคลั่งแล้ว มันกำลังคลั่งแล้ว หลบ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  จุกจุกไปเรื่อยๆ จุกไปเรื่อยๆ เปิดปากมาแล้ว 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 ยิง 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 ยิงสุ่มๆไป โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ โดนจุดสำคัญหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลบไง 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 ยิงแม่งสุ่มๆไป โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร รั่วแล้วเองอะ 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 หัวเราะอะไร อุ้ย ดี ดี เพน เอาเพน เอาเพนใครอยู่นี่ เอ้ยหลบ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  คิดว่าตรงนี้น่าจะ work คิดว่าตรงนี้น่าจะ work
I'm gonna shut that mouth of yours for you.
เฮ้ย เอ้ยหลบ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 อยู่ไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันขึ้นมาทางนี้ อยู่ไหนวะ อุ้ย บ้าน่ะเวลาสเปรย์ สเปรย์ที่หนึ่ง สเปรย์ที่หนึ่งของเรา อุ้ยโดนไอ้นี่อีกแล้วน่ารำคาญจังวะไอ้ลูกกลมๆเนี่ย อีกแล้ว เฮ้ยตายแล้วเย่ โอ้ยสักทีเถอะเอง เยี่ยม ลุย
Ashley, no time to lose.
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยต้องลงลิฟต์ หึ เฮ้ยกล่อง ขอของหน่อยครับ ได้กระสุนปืนกลมาแล้ว แล้วก็ระเบิดด้วย หมดพอดี อยู่ในนี้สามสิบลงลิฟต์ ปั๊บ เมื่อกี้ โดนมันง่ำทีเดียวตายเลยไม่รู้นะว่าจะโดนทีเดียวตาย แต่มันก็ควรมีแหละมันเป็นบอส เฮ้ยเรามีเรืออยู่ ไป ยังดีที่เรามีเรือ มีอะไรไหม ไม่มีแล้วไปครับผม ไปหาแอชลีย์กัน
Ah, damn it.
ไม่มีกุญแจใช่ไหม
Looking for something?
แต่คนนี้มีแน่นอนนั่นไง โอ้ แล้วจบ chapter ที่สิบสอง รู้สึกได้เลยว่ามันใกล้จบแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ